สวัสดีค่ะ พวกเราคือสมาชิกกลุ่ม A7 ดิฉันชื่อนางสาวเพชรแท้โลสุวรรณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/5 เลขที่ 43 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกิติยาพรสุริโย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/5 เลขที่ 25 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวยศดีมั่นเกตวิทย์ ชั้นม.5/5 เลขที่ 21 ค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงาน โครงงานสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ คือการนำวัตถุดิบต่างๆ มาสร้างเป็นขนมเพื่อสุขภาพ เราจึงได้นำพวกส่วนผสมที่มีผงโกโก้ มาประยุกต์เป็นบราวนี่เพื่อสุขภาพ ไม่ใช้ช็อกโกแลตเป็นส่วนผสม คนที่ไม่อยากอ้วนหรือเป็นคนที่รักสุขภาพ ก็สามารถกินบราวนี่เพื่อสุขภาพ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาวิธีการทำบราวนี่เพื่อสุขภาพ 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภคบราวนี่เพื่อสุขภาพ ขอบเขตของโครงงาน ตัวแปรต้นบราวนี่เพื่อสุขภาพ ตัวแปรตามความพอใจของผู้ที่รับประทานขนมบราวนี่ ตัวแปรควบคุมวัตถุดิบส่วนผสม ประชากรอาจารย์หรือเพื่อนในชั้นเรียน กลุ่มตัวอย่างประชากรในห้องเรียนจำนวน 20 คน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้
ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ ไข่ไก่ 2 ฟอง แป้งสาลีอเนกประสงค์ 60 กรัม กลิ่นวานิลา 2 ช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนชา ผงโกโก้ 150 กรัม น้ำมันไม่มีไขมัน 40 กรัม เกลือ 1/4 ช้อนชา และน้ำตาล 100 กรัม ขั้นตอนที่ 1 เราจะร่อนแป้ง ร่อน 1 ครั้งให้มันละเอียดนะคะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะร่อนผงโกโก้ ตอนที่ 3 เราจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วเราจะใส่ไข่ และน้ำมันพืชลงไป ผงฟู เกลือค่ะ กลิ่นวานิลา 2 ช้อนชานะคะ คนให้เข้ากัน สรุปการเก็บข้อมูลจากบราวนี่นะคะ ส่วนผสม แป้งสาลี 60 กรัม ผงโกโก้ 150 กรัม น้ำมันไม่มีไขมัน 40 กรัม ไข่ไก่ 2 ฟอง น้ำตาลทราย 100 กรัม กลิ่นวานิลา 2 ช้อนชา ผงฟู 1/4 ช้อนชา เกลือป่น 1/4 ช้อนชา ใช้เวลาอบประมาณ 45-50 นาทีหรือจนขนมบราวนี่สุก และนี่ก็คือภาพของบราวนี่ที่เราทำเสร็จค่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ เงื่อนไขความรู้ 1. รู้ว่าใช้วัตถุดิบในการทำบราวนี่ 2. รู้วิธีการกำหนดส่วนผสม 3. รู้วิธีการทำบราวนี่ 4. รู้ระยะเวลาในการอบ เงื่อนไขคุณธรรม 1. ความรับผิดชอบในการทำงานร่วมกัน 2. ความซื่อสัตย์สุจริตในการเลือกวัตถุดิบที่ดี 3. ใฝ่เรียนรู้ ใฝ่เรียนรู้ที่จะศึกษาวิธีการทำ 4. ความอดทนในการทำบราวนี่ 3 หลักการ พอประมาณ 1. วัตถุดิบพอเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม 2. เวลาที่ใช้ในการทำบราวนี่ 3. วัยวุฒิและคุณวุฒิเหมาะสม มีเหตุผล 1. เพื่อบริโภค 2. เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพสร้างรายได้ 3. เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการทำโครงงานไปเผยแพร่สู่ชุมชน ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 1. เตรียมวัสดุอุปกรณ์รวมถึงวัตถุดิบในการทำบราวนี่ 2. เวลาในการทำบราวนี่เพียงพอ 3. มีทักษะและกระบวนการในการทำบราวนี่ 4 มิติ ด้านวัตถุ 1. ได้นวัตกรรมบราวนี่มีคุณภาพ 2. สร้างรายได้ลดรายจ่ายในการซื้อบราวนี่ ด้านสังคม 1. สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีร่วมกัน 2. แบ่งปันความรู้ อาหารที่ดีและปลอดภัย วัฒนธรรม 1. เพื่อทำให้ขนมมีหลากหลายในประเทศไทย 2. เพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศอื่น สิ่งแวดล้อม 1. ใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้มาเป็นบรรจุภัณฑ์ในการทำบราวนี่
อ่ะกินเลยอ่ะอาทิตย์ก่อนห้องไงเนี่ย
รสชาตินะคะ มีความหวานกำลังพอดีค่ะ
รสชาตินะคะกลมกล่อมมากค่ะ ไม่หวานเกินไป เนื้อกำลังดีค่ะ รสชาติกำลังดีเยี่ยมมากแบบสุดปังปุริเย่
อืม
รสชาติก็หวานๆก็อร่อยดีครับกลมกล่อมดี
บ้าดิ อร่อยไหม
อร่อยดี เข้มข้น
อร่อยไหม เออเยี่ยม
ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน อาจารย์สุธิดาทับจาก และอาจารย์รพีพัฒน์ขันตี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ